ไม่ต้องพูดว่าไม่เดินสิลองเข้ามาสิ
ไปเดินข้างนอกมานะ พอเราเข้ามาในบ้านสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะ คืออะไรคะ เรายังเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ ถูกต้อง เราต้องนอนเพื่อที่ว่าจะเช็ดเท้า เช็ดเท้าให้ผมหน่อยค่ะ เช็ดเท้าให้ผมหน่อยค่ะ เช็ดเท้านะ เช็ดเท้า เช็ดเท้าผ้าเปียกแล้ว
โอ้ยดำเลย
เท้าดำปีเลย เช็ดผ้าเปียกแล้ว
ข้างนู้นหน่อยข้างนู้นหน่อยข้างหลังหน่อย
เช็ดข้างหลังหน่อย
เอาขามา
เช็ดผ้าเปียกแล้วก็ยังลุกไม่ได้นะ ต้องเช็ดผ้าแห้ง เช็ดกระดาษแห้งก่อน เท้าจะได้ไม่คันนะคะ ขอกระดาษยังไม่ลุกยังไม่ลุก ขอกระดาษแห้งก่อนครับ กระดาษแห้งมาก่อน เช็ดเท้าก่อน ผมเป็นหมาอนามัยครับผม
เปียกแล้วเดี๋ยวมันเน่านะลูกนะเช็ดให้แห้งก่อน
เช็ดให้แห้ง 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 เช็ดให้แห้งนะคะ โอเค
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเสร็จแล้ว ไปถอดสายจูง ไปได้